สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรายุนันทราม
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงการธิดากลางดาว
พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้พวกเราจะพาพี่ๆน้องๆมารู้จักโรงเรียนของพวกเรา
นั่นก็คือโรงเรียนวัดธรรมถาวรนั่นเองค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โรงเรียนวัดธรรมถาวร ตั้งอยู่ที่หมู่ 10 ตำบลเมืองไผ่ อำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 2 โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนางนุสราสุธาบุญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 10 คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 117 คน เป็นยังไงกันบ้างคะโรงเรียนของพวกเราน่าอยู่ใช่ไหมครับ
ว่าแต่กิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวันของโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างนะ
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ โรงเรียนวัดธรรมถาวร จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ เน้นให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัย และรักการออกกำลังกาย มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และพลเมืองโลก ยึดมั่นในวิถีชีวิต และการปกครองตามระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์ และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข
ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ
ใช่แล้วครับ ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราอยากให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชม
งั้นเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
นอกเหนือจากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียนตามปกติแล้ว กีฬาก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่โรงเรียนให้ความสำคัญ และผู้ปกครองรวมถึงชุมชนก็ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี พวกเราที่นี่ชอบเล่นกีฬากันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ฟุตซอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ แบดมินตัน รวมไปถึงการวิ่งออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ทราบแล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมที่พวกเราพูดถึงคืออะไร
ใช่แล้วค่ะกิจกรรมนั้นก็คือกีฬานั่นเอง
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆพี่ๆไปรู้จักนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนเรากันเลย
จะเป็นใครนั้นไปพบกับเขากันเลย
NNN พี่แกพี่แก
และตอนนี้เราก็อยู่กับนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนเราแล้วนะคะ
พี่เจแนะนำตัวให้เพื่อนๆพี่ๆได้รู้จักหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติศักดิ์ พรหมสวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อว่าเจกำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6ครับ
พี่เจชอบกีฬาอะไรครับ
ฟุตบอลฟุตซอลตะกร้อครับ
แล้วพี่เจดชอบเล่นกีฬาอะไรเป็นพิเศษคะ
ฟุตบอลครับ
นอกจากพี่เจจะเป็นนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียนเราแล้ว
ได้ข่าวว่าพี่เจดเป็นตัวแทนจังหวัดได้ไปแข่งยันที่อื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับที่เป็นตัวแทนจังหวัดไปแข่งที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
พี่เจได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่ 4ครับ
นี่คือนักกีฬา
ดีเด่นของโรงเรียนเราครับ
ขอบคุณพี่เจดมากนะคะ
ครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกิจกรรมในโรงเรียนของเรา
นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้ว กีฬาก็เป็นสิ่งสำคัญไม่แพ้กัน ขอบคุณที่รับชม
ถ้าชอบ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย